มาอย่างหงส์ลงอย่างแมว
ฟังอยู่
เนี่ยมันเป็นแค่พลังงานบางอย่าง แค่วิญญาณมึงเชื่อเฮียเฮียเรียนศาสตร์มามึงเชื่อกู
สัตว์
เกิด
พร้อมนะกูพร้อมนะ
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
กูไม่พร้อมนะ
กูต่อยไทยจีนไม่ได้กูต่อยคิดได้นะ
เฮ้ยไอ้เป้
เฮีย
ไอ้เป้มึงอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูกูทิ้งโทรศัพท์ไอ้สัตว์กูโยนโทรศัพท์ทิ้งไอ้เป้กูทิ้งนะไอ้สัตว์กูทิ้งจริงๆไอ้ชิบหายหยุด
เว้ย
หยุดเลย
อะไร
กูทิ้งจริงๆเลยเฮีย เฮ้ยเฮ้ยไปทิ้งแล้วกูทิ้งแล้วเฮีย ทิ้งแล้ว
เฮียพี่เบียร์ เฮ้ย
เฮ้ยมาดิ
บ้า
มาดิ
อะไร
มาดิเฮีย
บ้าไง
ไอ้เบียร์มึงอย่าทิ้งอย่าทิ้ง เอฟ ซี
กูบอกแล้วกูทิ้งนะกูทิ้งนะ
ไอ้เบียร์มึงอย่าทิ้ง เอฟ ซี แบบนี้ไม่ได้
ไอ้โทรศัพท์ไหนพี่บ้า
บอกแล้ว กูทิ้ง
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
บ้าหรือเปล่าพี่ ฮะ เฮียลั่นเลย บ้าเปล่าฮะพี่เบียร์ ฮะ เฮ้ยพี่เบียร์ เป็นไร เป็นไร ไปพันสี่ร้อยกด
ลุยลุยลุยไอ้เบียร์มึงตั้งสติไอ้
เฮ้ย
ตั้งสติไอ้เหี้ย
แสงสีเขียวตรงหัวพี่ไอ้สัตว์แสงสีเขียวหัวพี่ไอ้เหี้ยพ่ออะไรล่ะไอ้ฮาละ